โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragon Ball Legends นะครับ กับ Challenge Rush Goku สองพันยี่สิบ นะครับ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ก็เหลือเวลาแค่ แปด ชั่วโมงนะครับ อีเวนต์นี้ก็จะจบลงแล้ว <laughs> ซึ่งผมยังเล่นไม่จบเลยนะครับ ก็ตั้งแต่โกคูร่างเด็กนะครับ ร่างตอนโต ร่างไคโอเคน ซูเปอร์ไซย่านะครับ ซูเปอร์ไซย่าใน movie ซูเปอร์ไซย่าภาคนาเมกนะครับ ซูเปอร์ไซย่าสาม แต่ว่าซูเปอร์ไซย่าสองหายไปไหนไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหน นะครับ เขาไม่ได้เอามาใส่มานะ แล้วก็ไปก๊อตไปบูนะครับ แล้วก็ไปร่างสีนั่นเองนะครับ เป็นแมทที่สิบนะครับ อ่า ก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแหละสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ นะก็ อ่า ผมได้ทำการจัดทีมไปแล้วแหละ ทีมไหนเอ่ย ทีมนี้นะครับ อ่า ก็เหมือนเดิมผม challenge จะผ่านครบ ครบทุก challenge เลยนะครับ นะ อันที่หนึ่งนะครับ เคลียร์ตัวละครสีฟ้าสามตัวนะครับ อันที่สอง ลงต่อสู้ด้วยตัวละครสีเขียวสองตัวหรือว่ามากกว่านะครับ อ่า ก็อันที่สองน่า น่า น่าจะยากนะครับ เพราะว่าไม่ ไม่มี ไม่มีตัวโบนัสด้วย แล้วก็เป็นสีเขียว ซึ่งตัวเป็นสีม่วงมันชนะทางไง เออ นะ ก็อาจจะมีตัวโบนัสตัวนี้เป็นตัวเดียว ก็โอเคอยู่นะ ผมว่า อืม โอเค นะ ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ลุยเลยดีกว่านะครับผม จัดไป ก็จะเอาเป็น เบบี้นะครับ ปังแล้วก็โกคูบูไปสู้นะครับ จัดเป็นทีมโมโนสีฟ้าหรือว่าเลยนะ ตัว buff ก็เป็นตัว buff สีฟ้า โอเค มา รู้สึกมันจะแปลงเป็นร่างเสด้วยนะ ผมรู้สึกว่า เลือดถือว่าโอเคอยู่ ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ชึบ ตีไปก่อนเลยนะ พังลงมา บัฟทัดเขียวนะครับ บัฟหมัด ท่าเต้น <laughs> ไม่ได้เล่นปังมานานมากเลยนะตัวนี้ ตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ย ได้เล่นตั้งแต่เกมเปิดนะตัวนี้ แต่ว่าไม่ได้เล่นจริงๆจังเลยในตอนนี้ ได้กลับมาเล่นสักที โอเค โกคูบูก็พอทำ damage ได้อยู่นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้มากมายมาก ชึบ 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 หลบได้ โอเค ชึบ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  มาดิ เข้ามา โอเค ปู่กับหลานต่อยกันแล้วแม่ง โอเคนะครับ หลอดแรกผ่านไป ไม่ผ่านนี่หว่าโอเคผ่าน ผมลืมแล้วว่า main ability ของปังมันทำอะไรได้อ่ะ อูกลับไปร่างผมดำธรรมดาแล้วนี่ ว้า ชึบ ชึบ หลบได้ให้ตายเถอะ โอเคไม่เป็นไร ชึบ อา อา ไปเลยนะ เอาการ์ดหมัดออก ไม่รู้เหมือนกันว่าเบบี้มัน damage หนักที่ตรงไหนอ่ะพอๆกันมั้งทั้งทั้งทั้งหมัดทั้งพลังบาสอาร์ต โอเค เดี๋ยวนิดเดียวเอง ต่อยก็จบแล้วสวย ร่างสี่มาแล้วง้อ อันนี้แหละน่ากลัวผมว่า damage น่าจะแรงมากแน่ ชึบ ชึบ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ชึบชึบชึบ โอเคการ์ดเขียวมาแล้ว เข้ามา โอ้ให้ตายเถอะโอเคได้อยู่ ชึบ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  โอ้ยกดผิด ทันปะวะโอ้ยทันเฉยกดผิดไปกดได้ทันเฉยแต่ก็ได้อยู่โอเคสวย โอเคนะครับปังลงมา หลบได้ โอ้ยหลบไม่ได้ โอเค แย่แล้วอย่างนี้แย่แล้ว โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นเข้าไว้ มันไม่ติดนี่หว่าศัตรูมันอิมูอยู่โอเคไม่เป็นไร ถือว่าเรียนรู้ไป <laughs> ชึบเบบี้ กดไปเลยนะ เลือดเด้งกลับมาแล้วก็ buff ให้เพื่อน buff damage ให้เพื่อน โอเคอยู่ พลาดอีกแล้วมันโดนหลอกแล้วโอเคสวย ชึบ นี่ไงเล่ารับนี่ไป รีคีกลับมา ชึบ ชึบ ชึบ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 บังลงมา เตะ เตะปูตัวเอง เตะหน้าอีกรอบ โคตรโหด เตะ เตะหน้าเป็นไงล่ะ โอเคนะครับได้อยู่ได้อยู่ ชึบ ชึบ กัดฟ้าไป ตุ้มไม่ตาย ชึบ โอเคสวย เวลาเจ็ดสิบวิแล้วนะ ไม่ทันแล้วแหละ ผมว่าคงต้องไปเล่น challenge อื่นถึงจะทัน ชึบ โอเค ยังผ่านได้อยู่นะ ใจเย็นเข้าไว้ โอ้โห หลบไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไร damage ยังไม่ได้หนักหนามาก เพราะว่าเขาไม่ได้มี buff เลยเลยนะ ชึบ กัดเขียวไป ลูกแก้วไปไหนหมดเนี่ย อยากได้ลูกแก้วดราก้อนบอลเว้ย ขอหน่อย นี่ไง buff มาแล้วหนึ่ง buff ชึบ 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 ทันหรือเปล่าวะเนี่ย เวลาก็จะหมดแล้ว โอเค เบบี้ลงมา ชึบ อ่าไปเลยนะ อาจจะไม่ทันก็ได้นะเนี่ย เหลือสามสิบกว่าวิเองอ่ะ อ่า ให้ตายเถอะ ต้องไหวสิ นิดเดียว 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 สู้ๆชึบ อืม เหลือหนึ่งหลอด โอ้โห มีลุ้นว่าจะไม่ผ่านนะเนี่ย แย่แล้ว มาแล้ว main ability เอื้อ แย่แล้ว อุ้ย โคตรแรงเลย โคตรแรง แรงไปไหนวะเนี่ย อ๋อ เวลาจะหมด เวลาจะหมด แอะ มันเลื่อนไม่ทัน ให้ตายเถอะ โอเค โอ้ ไม่น่าผ่านนะผมว่าเป็นอย่างเงี้ย ประตูแม่งถึกมากเลยอะ นิดเดียวนะ ไม่ผ่านว่ะ อือหือ อือหือ นิดเดียวเอง จริงๆมันผ่านได้แต่ว่าผมพลาดไง ให้ตายเถอะ อ่า แย่กันบ้าเลย แปดวิ เอื้อไม่ทันนิดเดียว แอ time up เรียบร้อยครับผมหมดเวลา เออแพ้ว่ะ นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่